สวัสดีค่ะคุณผู้ชม พบกับเบนและ Insight Variety กันเช่นเคยนะคะสำหรับสัปดาห์นี้เราจะพาคุณผู้ชมมาสำรวจความพร้อมของมหกรรมการรับสมัครงานครั้งยิ่งใหญ่ Your Career สองพันสิบสอง ซึ่งในปีนี้จัดขึ้นภายใต้แนวคิด Life to Work Work to Life งานคือชีวิตและชีวิตเท่ากับงานค่ะ ส่วนโอกาสและความท้าทายของก้าวใหม่แห่งการทำงานที่รอเติมเต็มให้คนมีพลังมากความสามารถเข้ามาคว้าโอกาสดีๆจากงาน Your Career ในครั้งนี้จะมีอะไรบ้างไปร่วมเปิดประสบการณ์ใหม่ไปพร้อมๆกับ Samart คอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชนกันเลยดีกว่าค่ะ
สวัสดีครับ ผมสิริชัยรัศมีจันทร์นะครับ รองประธานกรรมการบริหาร บริษัทสามารถคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน ดูแลรับผิดชอบสายงานด้าน Corporate Management นะครับ หรือว่าบริหารองค์กร ซึ่งครอบคลุมถึงงานด้านสายทรัพยากรบุคคลของกลุ่มสามารถทั้งหมดด้วยครับ กลุ่มบริษัทสามารถนะครับ เรียกได้ว่าเป็นบริษัทที่เป็น Sustainable Growth Company หรือเป็นบริษัทที่มีความเติบโตทางธุรกิจอย่างยั่งยืนนะครับ กว่า ห้าสิบเจ็ด ปีที่บริษัทสามารถเนี่ยเติบโตและยืนหยัดนะครับอยู่ในธุรกิจการสื่อสาร ไอ ที และโทรคมนาคม เรียกได้ว่าเป็นบริษัทคนไทยนะฮะที่เป็นที่ยอมรับว่าเป็นชั้นนำของธุรกิจนี้ ทั้งหมดล้วนเกิดจากความมุ่งมั่นตั้งใจ และความคิดสร้างสรรค์ในการนำเสนอสินค้าและบริการ เพื่อตอบสนองความต้องการสูงสุดของลูกค้า ปัจจุบันกลุ่มบริษัทสามารถมีบริษัทในเครือทั้งหมดกว่า ยี่สิบ บริษัท และมีพนักงานทั้งหมดร่วม ห้าพัน คน โดยทุกบริษัทดำเนินการภายใต้วิสัยทัศน์เดียวกัน คือนำเสนอเทคโนโลยีเพื่อคุณภาพชีวิตสูงสุดของลูกค้า กลุ่มบริษัทสามารถประกอบด้วย สี่ สายธุรกิจหลัก ประกอบด้วยสายธุรกิจแรก คือสายธุรกิจ ไอ ซี ที Solution ซึ่งให้บริการครบวงจรทั้งทางด้านระบบ ไอ ที การสื่อสารและโทรคมนาคม มีผลงานมากมายในโครงการระดับชาติ โครงการแรกคือการติดตั้งเครือข่ายโทรศัพท์ สามจี ให้แก่ ที โอ ที โครงการต่อไปที่ผมจะพูดถึงคือโครงการระบบเช็คอินผู้โดยสาร ระบบสายพานลำเลียงกระเป๋า และโครงการสื่อสารข้อมูลและระบบ ไอ ที ภายในสนามบินสุวรรณภูมิ โครงการถัดไปก็คือโครงการพัฒนาระบบสารสนเทศที่ดิน และโฉนดที่ดินในรูปแบบดิจิทัล ให้แก่กรมที่ดิน อีกโครงการหนึ่งก็คือโครงการระบบอ่านหน่วยมิเตอร์ไฟฟ้าอัตโนมัติ หรือ Automatic Meter Reading ให้แก่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค และยังมีโครงการอื่นๆที่ใหญ่ๆอีกมากมาย สายธุรกิจสำคัญต่อไปที่ผมจะกล่าวถึง คือสายธุรกิจ Mobile Multimedia ซึ่งมุ่งเน้นพัฒนาใน สาม เรื่อง ธุรกิจแรกของเราคือการจำหน่ายโทรศัพท์มือถือภายใต้แบรนด์ iMobile โดยเฉพาะสมาร์ทโฟนในระบบ Android ธุรกิจถัดไปคือการให้บริการคอนเทนต์ผ่านโทรศัพท์ เช่น บัคหนึ่งหนึ่งหนึ่งสาม และบริการแอปพลิเคชันบนโทรศัพท์มือถือและสื่อมัลติมีเดียต่างๆ ธุรกิจถัดไปคือการให้บริการ เอ็ม วี เอ็น โอ เต็มรูปแบบ คือการให้บริการ Airtime ระบบโทรศัพท์ สามจี ของ ที โอ ที สายธุรกิจ Mobile Multimedia ถือเป็นสายธุรกิจที่สะท้อนให้เห็นชัดถึงการใช้ความคิดสร้างสรรค์และความใส่ใจลูกค้ามาพัฒนาสินค้าและบริการที่โดดเด่น และสามารถตอบสนองความต้องการที่เฉพาะเจาะจงของลูกค้าได้เป็นอย่างดี สายธุรกิจถัดไปคือสายธุรกิจ Utility Service ซึ่งเป็นสายธุรกิจล่าสุดที่สะท้อนความจริงจังของกลุ่มสามารถในการขยายงานให้ครอบคลุมเทคโนโลยีรอบด้าน อาทิเช่น พลังงาน สิ่งแวดล้อม การเดินทาง และบริการสาธารณะอื่นๆ โดยมีธุรกิจในปัจจุบันที่สร้างรายได้ประจำอย่างต่อเนื่อง คือศูนย์ควบคุมการจราจรทางอากาศ และโรงงานผลิตไฟฟ้ากัมปอตที่ประเทศกัมพูชา รวมทั้งการบริหารกำจัดขยะที่สนามบินสุวรรณภูมิ อีกหนึ่งความภาคภูมิใจสูงสุด คือการได้รับพระราชทานตราตั้งครุฑเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ก็ยิ่งกระตุ้นเตือนให้ผู้บริหารและพนักงานทุกคนของกลุ่มสามารถยึดมั่นในการพัฒนางาน พัฒนาองค์กร และมีความรับผิดชอบต่อลูกค้า คู่ค้า ผู้ถือหุ้น และรับผิดชอบต่อสังคมอย่างเต็มที่ทั้งปัจจุบันและในอนาคต ที่สามารถเราเชื่อว่าบุคลากรเป็นทรัพยากรที่สำคัญที่สุดในการขับเคลื่อนธุรกิจ หลักการบริหารทรัพยากรบุคคล ห้า หลักที่เรายึดถือปฏิบัติ คือหลักการมอบหมายงานที่สนุกและท้าทาย พนักงานจะได้รับมอบหมายงานที่ท้าทายเพื่อแข่งขันกับตนเอง ซึ่งจะทำให้งานไม่น่าเบื่อ และเมื่อทำสำเร็จก็จะเป็นความภูมิใจทั้งตัวพนักงานเองและทีมงาน และพร้อมที่จะรับงานที่ท้าทายชิ้นต่อไป หลักข้อที่สอง คือหลักการให้โอกาสเติบโตโดยไม่มีข้อจำกัด เนื่องจากสามารถเป็นกลุ่มธุรกิจองค์กรขนาดใหญ่ มีธุรกิจหลากหลาย และมีการเติบโตทางธุรกิจอย่างยั่งยืนอย่างต่อเนื่อง หลักข้อที่สาม คือหลักการพัฒนาพนักงานอย่างต่อเนื่อง ที่สามารถเรามีการทำ Individual Development Plan คือแผนพัฒนาและแผนการเจริญเติบโตของพนักงานเป็นรายตัวเป็นรายบุคคล และมีการจัดระบบเทรนนิ่งเพื่อพัฒนาพนักงานอย่างเข้มข้น หลักข้อที่สี่ คือหลักระบบผลตอบแทนที่ดี บริษัทมีนโยบายที่จะให้ผลตอบแทนที่ดีแก่พนักงานเพื่อจูงใจ นอกจากนี้บริษัทก็จะดูแลรับผิดชอบพนักงานโดยจัดให้มีสวัสดิการต่างๆในมาตรฐานที่สูง หลักข้อสุดท้ายคือหลักความมั่นคงในการทำงาน สามารถเป็นองค์กรที่มีความแข็งแกร่งทั้งทางด้านการเงิน การเติบโตทางธุรกิจอย่างยั่งยืน จนเป็นที่เชื่อถือของลูกค้า คู่ค้า และสถาบันการเงิน จึงเป็นองค์กรที่พนักงานที่ดีสามารถฝากชีวิตการทำงานไว้กับองค์กรได้อย่างมั่นคง จากหลักการข้างต้นจึงทำให้กลุ่มบริษัทสามารถเป็นเลิศในด้านการบริหารทรัพยากรบุคคล ดังนั้นจึงมั่นใจได้ว่าบริษัทพร้อมดูแลพนักงานใหม่ รวมถึงผู้ที่สนใจอยากจะร่วมงานกับกลุ่มบริษัทสามารถ เพื่อให้พนักงานและองค์กรเติบโตไปพร้อมๆกันอย่างยั่งยืน การรับพนักงานใหม่เพื่อเป็นการรองรับการขยายงานและการเติบโตอย่างรวดเร็วของกลุ่มบริษัทสามารถ ปัจจุบันมีอัตราการรับพนักงานใหม่กว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ตำแหน่ง กลุ่มงานที่รับสมัครจะประกอบด้วยพนักงานระดับบริหาร กลุ่มที่สองคือกลุ่ม ไอ ที และ Engineer กลุ่มที่สามคือกลุ่ม Marketing และ Sales กลุ่มที่สี่คือกลุ่ม Corporate Support และ Corporate Office เว็บไซต์ออนไลน์ถือเป็นหนึ่งในช่องทางสำคัญในการรับสมัครงานของกลุ่มสามารถในปัจจุบัน ซึ่งมีด้วยกันหลายช่องทางเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับผู้ที่สนใจจะร่วมงานกับกลุ่มสามารถ ไม่ว่าจะเข้ามาแบบ Walk-in เว็บไซต์ของบริษัท อีเมล เว็บ Recruitment หรือเว็บไซต์พนักงานออนไลน์ต่างๆ เราได้พนักงานดีๆ ผ่านเว็บค่อนข้างจำนวนมาก สำหรับงาน Job Fair Your Career ก็ถือเป็นหนึ่งในช่องทางที่ดีในการรับสมัครงาน ในครั้งที่ผ่านมาเราก็ได้มาร่วมงานนี้ แล้วเราได้พนักงานมาร่วมงานกับกลุ่มสามารถประมาณ ห้าร้อย คนจาก Job Fair นี้ ผมอยากเชิญชวนทุกท่านให้มาร่วมที่บูธของสามารถ หนึ่ง ท่านจะได้เข้าใจธุรกิจของสามารถว่าเราทำอะไรอยู่มากมายในขณะนี้ สอง มีตำแหน่งดีๆ รอท่านอยู่ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ ตำแหน่ง และเราพร้อมสัมภาษณ์ทันที นอกจากนี้เรายังมีการเล่นเกม และมีผลิตภัณฑ์ของกลุ่มสามารถมาแสดง เช่นโทรศัพท์มือถือระบบ Android และมีเจ้าหน้าที่ของเราที่พร้อมจะอำนวยความสะดวกให้กับทุกท่านที่แวะบูธของเรา บริษัทสามารถคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน Smart Solution